อรุณสวัสดิ์เช้าวันอังคารสำราญสุข ทิ้งความทุกข์กายและใจต่อไปนี้ เริ่มสร้างบุญกุศลสร้างศีลภาวนาเสริมบารมี ต่อไปนี้ขอให้ร่มเย็นเป็นสุขโชคดีมีชัยร่ำรวยสุขภาพใหม่แข็งแรงตลอดกาลนานเทินนะครับ ครับก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทาง FC ธรรมพิสุทธิ์วงคำเหลา มหามุ้ย Channel นะครับขณะนี้ผมครับธรรมพิสุทธิ์วงคำเหลาครับ ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาด ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลท่าลาดและประธานพลเมืองประชาธิปไตยเครือข่ายและสภาภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับหรือว่าฉายาก็มหามุ้ยครับสังกะรีวัดป่ามหาวัดบ้านลูกหลายคนอุบลความอดทนเป็นที่หนึ่งลึกซึ้งเรื่องธรรมะกิเลสตัณหาเล็กน้อยถึงปานกลางครับ วันนี้นะครับตรงกับวันอังคารที่ 16 ธันวาคมพุทธศักราช 2568 ครับขณะนี้เวลา 7 นาฬิกา 8 นาฬิกากับอีก 15 นาทีครับ ผมก็ยัง standby อยู่ที่อบต.ท่าลาดครับเนาะ วันนี้ก็มาพบกันวันสบายๆครับวันโชควันลาภวันหวยออกด้วยนะครับ ก็มีโอกาสมาตั้งแต่เช้าครับเมื่อเช้าก็ไปเก็บภาพถวายพระทานเป็นที่วัดราชสำราญด้วยครับ เนาะตอนนี้ทางทีมงานก็กำลังเตรียมตัวออกดำเนินการทำงานนะครับแต่ละหน่วยครับ ให้ชมบรรยากาศสดๆครับดูภาพนี่หน่อยนะครับรอบอบต.ครับ เริ่มต้นนะครับด้านหน้านะครับก็จะมี รถน้ำรถกระเช้ารถหลวงรถกระบะรถกู้ชีพนะครับ แล้วก็รถไฟก็กำลังจะผ่านไปครับสาย2 โมงเช้านะ รถไฟก็จะวิ่งเข้ายังสถานีวารินชำราบอุบลราชธานีครับ นี่ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับที่นี่ท่าลาดบ้านเฮา ตำบลท่าลาดอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ จุดเช็คอินนะครับ ช่วงนี้ก็ทองอุไรก็สวยมากนะครับดอกไม้ประจำในหลวงรัชกาลที่10ครับทองอุไรก็ออกมาสวยงามครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้าอบต.นะครับ ก็ปลูกหญ้าปลูกต้นไม้สวยงามครับรถไฟไปแล้วครับ ท่าลาดเราจะมีทางข้ามทางรถไฟที่ใหญ่นะครับจากด้านหน้าอบต.นะครับ รถไฟก็จะวิ่งเข้าไปยังใน ตัววารินชำราบตัวอุบลราชธานีครับ เนาะ พ่อแม่พี่น้องที่สัญจรไปมาก็ ให้เดินทางด้วยความปลอดภัยครับ Safety first ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ค่อยๆไปนะค่อยๆเดินทางนะครับ ทีมงานเราก็ค่อยเข้าทยอยเข้ามา ทำงานนะครับ ให้ชมบรรยากาศสดๆครับตอนนี้ครับ อบต.ท่าลาดนะครับตอนนี้ก็ ท่านนายกก็รักษาการโดยท่านปลัดอเนกพจมานเมธีนะครับปลัดอบต.ท่าลาดครับท่านนายกเฉลิมพลมรคำก็ได้เกษียณสิ้นสุดวาระแล้วครับตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาครับ ก็จะมีท่านปลัดรักษาการนายกแล้วก็ ช่วงนี้ที่สำคัญก็คือการกำหนดให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นเลือกตั้งนายกอบต.นะครับ อย่างที่หน่วยงานที่รับผิดชอบกรรมการก็กำลังไป ติดรายชื่อติดข้อมูลต่างๆทั้งผอ.ถ.ทั้งสผผกผสอะไรก็แล้วแต่ครับเกี่ยวกับหมายเลือกตั้งเนาะ 4/1 4/5 ว่าไปนะครับ 3/1 3/2 แล้วก็มีรายชื่อก็สามารถไปเช็คชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ที่ศาลากลางบ้านนะครับแต่ละหมู่บ้านครับ เช็ครายชื่ออาจจะมีชื่อผีชื่ออะไรก็ไปตรวจสอบได้นะครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาดู ทางด้าน ในนะครับที่ติดหมายเลขผู้สมัคร สมาชิกผู้สมัครนายกนะครับให้ท่านได้ดูด้วยนะครับณ ศูนย์ประจำเลือกตั้งของอบต.ท่าลาดนะครับ ตอนนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ชมนิดนึงครับ เริ่มต้นด้วยนะครับผถ 4/4 นะครับผถ 4/5 นะครับแล้วก็มีผถ 1/1 สถ 1/1 ผถ 3/1 สถ 3/1 นะครับ ก็ดูไปนะครับนี่ก็จะเป็นรายชื่อผู้รับลงสมัครครับ ก็ให้ดูนะครับไม่อ่านหรอกนะครับเดี๋ยวจะว่าเป็นการหาเสียงเนาะดูเป็นภาพลางๆไปครับ ตอนนี้ติดเรียบร้อยแล้วครับท่านก็ มาเช็คคุณสมบัติเช็ครายชื่อได้ณอบต.ท่าลาดครับ ก็ตามนี้นะครับ ถือว่าท่านมีคุณสมบัติท่านก็ลงนะครับส่วนการจะได้เป็นสมาชิกเป็นนายกก็ขึ้นอยู่กับประชาชนที่ต้องเลือกท่านนะครับ นี่เป็นผถสถ 3/1 นะครับสถผถ 1/5 ครับ 1/5 จะเป็นผู้มีรายชื่อนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนาะ นี่เป็นของหมู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เรียงไปเลยครับหมู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 4 4 2ด้านโน้นครับ12หมู่บ้านครบแล้ว ท่านสามารถมาเช็ครายชื่อได้ณอบต.ท่าลาดหรือสามารถเช็ครายชื่อได้ที่ศาลากลางบ้านนะครับ อาจจะมีชื่อผีชื่อตกหล่นชื่ออะไรก็ไปแจ้งทางอำเภอเร็วที่สุดนะครับ อย่าลืมไปเช็ครายชื่อของท่านด้วยครับ เนาะเช็ครายชื่อนะครับทั้ง12หมู่ครับผถสถ 3/1 สบถ 1/5 ครับ ก็จะเป็นหน่วยเลือกตั้งแต่ละหน่วยที่ศาลากลางบ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับ ก็ติดตามดูเอานะครับ ส่วนผมอยู่หมู่7เดี๋ยวผมดูก่อนผมมีรายชื่อหรือเปล่าครับดูก่อนนะ นี่ มหามุ้ยชื่อธรรมาพิสุทธิ์วงคำเราได้ลำดับที่เท่าไหร่น้อนะครับ เดี๋ยวลองเปิดชื่อตัวเองดูนะครับท่านก็มาเปิดแบบนี้แหละนะครับมาเปิดเช็คที่อบต.หรือเช็คที่ศาลากลางบ้านครับ นี่ไงครับนายธรรมาพิสุทธิ์วงคำเหลาเพศชาย ลำดับที่24นะครับ เนาะมีรายชื่อนะครับ ก็มาตรวจเช็คได้ครับถ้าแวะมาอบต.ก็มาตรวจรายชื่อเช็คผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้พทสท3/1สทพท1/5นะครับ1/5ก็จะเป็นรายชื่อ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครับเนาะ ให้ดูกันนะครับ ส่วนตอนนี้ทางกองช่างก็กำลัง นำท่อนะครับไปเดินสายประปานะครับ เตรียมไปเดินประปาเพิ่มเติมครับนำโดยช่างจ่อยกับกู้ชีพนุนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เตรียมทำงานครับวันนี้วันทำงานนะครับ สบายๆครับ รถหลวงก็ เตรียมความพร้อมครับ9915เนาะ9915ก็สตาร์ทรถรอแล้วนะครับ9915ครับสุดยอดนะครับ9915เตรียมวิ่งนะครับ <laughs> กู้ชีพอุทัย <laughs> รถกู้ชีพก็เตรียมความพร้อมนะครับเตรียมความพร้อมเหตุด่วนเหตุร้ายโทร1669เลยนะครับอุบัติเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร1669ครับหน่วยกู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาดครับ รถบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินผ่านการรับรองโดยสถาบันแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับ กู้ชีพก็บริการทุกระดับประทับใจครับ เนาะให้ชมบรรยากาศสุดๆครับแล้วก็ยังมีรถกระเช้ารถน้ำ รถหลวงของกองช่างอีกคันหนึ่งครับขส8683เนาะ แล้วของอบต.ครับก็เช็คความพร้อมเดี๋ยว ออกเดินทางทำงานนะครับ วันนี้ไลฟ์สดตั้งแต่เช้าหนึ่งครับณอบต.ท่าลาดครับ ท่านใดที่มีปัญหาเดือดร้อนเรื่องต่างๆเรื่องราวต่างๆครับ ก็มาร้องทุกข์ร้องอะไรได้นะครับที่อบต.ท่าลาดครับ เป็นหน่วยงานที่อยู่กับประชาชนใกล้ประชาชนบริการประชาชนช่วยเหลือประชาชนเบื้องต้นเร็วที่สุดนะครับ เป็นการกระจายอำนาจของส่วนกลางเนาะ เรียกว่ากรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นภายใต้กระทรวงมหาดไทยครับ ปัจจุบันรัฐบาลก็ ยุบสภาไปแล้วครับก็จะมีรัฐบาลรักษาการเนาะ ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลก็รักษาการต่อไปนะครับดูแลเนาะ ส่วนอบต.ท่าลาดก็ท่านปลัดนะครับอเนกพจนเมธีดูแลครับ เดี๋ยวซูมภาพมาด้านนี้ครับ นี่ก็เป็นคนสวนของเราครับ วัชรชัยนามโสภานะครับ ประมาณตั้งแต่เช้ากวาดใบไม้นะครับ ใส่ถังเหลืองไปเทเป็นขยะนะครับ ไม่เผานะครับเราไม่เผาเราทำเป็นขยะ ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรไปนะครับ ทาราชลดการเผา 100% แล้วนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จะเผาตอซังข้าวนะครับตอข้าวเนาะ ก็อย่าเผาครับปีนี้ไถกบ ให้เป็นปุ๋ยเป็นอะไรไปนะครับ น้องตั้มวัดใจใจนามสาก็กวาดไปครับขอบพระคุณน้องตั้มครับให้สะอาดเลยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นอาคารหลังใหม่นะอาคารหลังใหม่เนาะ ท่านสามารถมาใช้บริการได้ครับ เป็นอาคาร2ชั้นนะครับ สวยงามครับดีไซน์ สวยงามนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้าครับต่อต้านคอร์รัปชันนะครับ Act Now ร่วมกันสู้กอบกู้อนาคตนะครับด้านหน้าร่วมต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันและประพฤติมิชอบครับ ด้านหน้าเนาะ นี่จะเป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าสำนักงานครับ ด้านนี้ก็จะเป็นธงชาตินะครับ ธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาตอนนี้ก็ครบ30วันแล้วครับ สามารถชักขึ้นสู่ยอดเสาได้นะครับ เกิดวันที่24พฤศจิกายนแล้วครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอาคารสโมสรหรือว่าที่กินข้าวนะครับด้านนั้น ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำโมเดิร์นนะครับ ห้องน้ำสะอาดนะครับห้องน้ำโมเดิร์นแม่บ้านกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ ห้องน้ำโมเดิร์นด้านนี้ ท่านก็มาสามารถมาใช้บริการได้นะครับ ห้องน้ำสุภาพสตรีน้ำสุภาพบุรุษด้านนี้แหละนะครับด้านห้องน้ำ สงสัยแม่บ้านกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ อบต.ท่าลาดนะครับเป็นหน่วยงานที่อยู่กับประชาชนนะครับ ดูแลประชาชนให้บำบัดทุกข์บำรุงสุขทุกประการครับ ก็ฝากให้ท่านมารับบริการได้ครับ แม้จะเป็นผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปนะครับเด็กแรกเกิดก็มาลงทะเบียนนะครับ เสียค่าน้ำก็มาจ่ายที่อบต.หรือสแกนการจ่ายนะครับ หรือว่ามีอะไรบรรเทาสาธารณภัยก็อยู่ในหน่วยงานนี้หมดครับทุกกระทรวงทุกทบวงกรมก็มาอยู่นี่กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเป็นฝ่ายท้องที่ส่วน ท้องถิ่นก็จะเป็น ตำบลเป็นอบต.ไปนะครับ นี่ก็จะเป็นอาคารที่รับประทานอาหารครับสโมสรเรียกว่าสโมสรก็แล้วกันครับ มีห้องแอร์ติดเรียบร้อยนั่นก็จะเป็นห้องครัวครับ ด้านนี้ก็เดินรอบมาก็ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ บรรยากาศดีนะครับเข้าหน้าฝนแล้วครับหน้าหนาว เลยหน้าฝนแล้วหน้าหนาวผ่านมาครับ ตอนนี้ก็เป็นเสาธงนะครับ อ๋อตอนนี้ดอกทองอุไรครับสวยงามมากครับทองอุไรเนาะ ดอกไม้ประจำพระราช ในหลวงรัชกาลที่10ครับทองอุไรนะครับสวยงามครับ ดอกทองอุไรเนาะ ด้านนี้ก็ปลูกทองอุไรครับสวยงามครับ นี่ก็เป็นอาคารหอประชุมหลังเก่าครับ อาคารหอประชุมหลังเก่า มีดอกจำปีจำปาครับกำลังออกดอกสวยงามนะครับ สวยงามครับเดี๋ยวผมกำลังเดินมาหาเจ้าที่นะครับ ที่ประดิษฐานเจ้าที่เนาะ ซึ่งท่านอดีตนายกเฉลิมพลมาลาคำครับอดีตนายกอบต.ท่าลาด ท่านได้บริจาคเงินกว่า 35,000 บาทครับสร้างพระภูมิเจ้าที่ ตรงนี้ขึ้นมาครับ สมัยท่านเป็นนายก4 ปีท่านก็ได้สร้าง พระภูมิเจ้าที่ไว้เป็นที่ระทึกที่ระลึกไว้เป็นอนุสรณ์นะครับ เจ้าที่หน้าอบต.ท่าลาดครับ เนาะก็ขอให้ท่านคุ้มครอง หัวหน้าส่วนราชการกับพนักงานให้ทำงานด้วยความสุขครับปลอดภัยทุกท่านครับ หากสิ่งไหนไม่ดีก็ขออโหสิกรรมต่อเจ้าที่ด้วยครับได้ประพฤติผิดด้วยกายวาจาใจ อโหสิกรรมังสัพพปาปังวินาศสันตุด้วยนะครับ จะเป็นด้านเจ้าที่หน้าอบต.ท่าลาดครับ โดยท่านนายกเฉลิมพลมาลาคำนะอบต.ท่าลาดนะครับอดีตท่านได้สร้างไว้ครับใช้เงินส่วนตัวนะครับสร้างพระภูมิศาลเจ้าที่ครับโดยท่านนายกนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีอะไรต่างๆเยอะแยะครับ เนาะก็ขอให้เจ้าที่คุ้มครองปกปักรักษาครับ ให้ข้าราชการพนักงานทุกคนทำงานด้วยความสุขอยู่รอดปลอดภัยครับ คุณพระคุณเจ้าคุณเจ้าที่ปู่ย่า คุณท้าวเวสสุวรรณคุณผีสางนางไม้รักษานะครับผีผอบเทวดาซอยครับ เนาะให้เย็นเป็นสุขครับ ขอบพระคุณเจ้าที่ด้วยครับสาธุครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านอาคาร เก่านะครับ วิไลตุ้มหงสวยสุใจสุภาพตำบลท่าลาดครับ ที่อ่านหนังสือท้องถิ่นรักการอ่านศูนย์บริการคนพิการ องค์การตำบลท่าลาดนะครับก็หลายอย่างอยู่นะครับศูนย์กีฬาตำบลท่าลาดสภาตำบลท่าลาดครับรวมด้วยช่วยกันนะครับ เนาะ วันนี้ก็ได้บรรยายมาพอสมควรครับ เกี่ยวกับอบต.ท่าลาดนะครับก็ ผมในนามผู้ช่วยประชาสัมพันธ์อบต.ท่าลาดครับก็เป็นกระบอกเสียงครับ ช่วงนี้ที่ไฮไลท์ที่สุดก็คงจะเป็นบรรยากาศการเตรียมตัวเลือกตั้ง ในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคมพุทธศักราช 2569 นะครับปีหน้าก็วันอาทิตย์ที่ 11 เนาะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบต.ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกอบต.ครับ เลือกคนดีคนเก่งคนมีความสามารถมาพัฒนานะครับตำบลเรามาพัฒนาหมู่บ้านเราให้เจริญรุ่งเรืองครับ ขอฝากให้ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ขายเสียงขายสิทธิ์เหมือนขายชีวิตขายชาตินะครับ เราต้องรู้จักในการเลือกคนดีคนเก่ง เข้ามาบริหารประเทศก็มาบริหารพัฒนาบ้านเมืองครับ เนาะโดยกับผมธรรมาพิสุทธิ์ความเหลาครับ ช่วงนี้ครับสุดท้ายนะครับก็ ขอให้ทุกท่านครับทำงานในวันอังคารด้วยความสุขนะครับ Happy working to power mindfulness power efficiency success for your life นะครับ ทำงานด้วยความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนครับ ทำงานด้วยความสุขให้เศรษฐกิจมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนครับ ให้เศรษฐกิจมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ให้ ประเทศเราเกิดความรักความสามัคคีนะครับชุมชนเราไม่แตกแยกกินอิ่มนอนอุ่น ท่าลาด มุ่งสู่คุณภาพชีวิตที่ดีชุมชนมีความเข้มแข็งนะครับ ท่าลาดถิ่นน่าอยู่มุ่งสู่คุณภาพชีวิตที่ดี ชุมชนมีความเข้มแข็งต่อไปนะครับ ก็ขอให้ชาวท่าลาดและทั่วประเทศร่วมรักสามัคคีทำความดีตอบแทนบุญคุณแผ่นดินบ้านเกิดนะครับ คิดดีพูดดีทำดีไปดีแล้วคบคนดีครับ สุดท้ายก็ ขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนครับวันนี้หวยออกก็ให้มีโชคมีลาภทุกท่านด้วยนะครับ หวังสิ่งใดบุญมาวาสนาช่วยก็คงจะมีโชคมีลาภนะครับ วันนี้ก็ได้รายงานสดมาประมาณ20นาทีแล้วครับ สุดท้ายขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านที่ชมไลฟ์สดคลิปชุดนี้จงมีแต่ความสุข ทิ้งความทุกข์กายใจคลายหม่นหมองสิ่งที่หวังสมดั่งจิตหมายปอง พรทั้งผองต้องแก่ท่านพลันด้วยเถิดสุขภาพสมบูรณ์เพิ่มพูนทรัพย์ให้ได้รับโชคลาภอย่าขัดเขินกายใจเป็นสุขทุกคืนวันนั้นเพลิดเพลินคนสรรเสริญชื่นชมชอบมอบสิ่งดีขอให้ครอบครัวอยู่เย็นและเป็นสุข แต่ละยุคคนจดจำนำศักดิ์ศรีให้เต็มเปี่ยมบุญกุศลบารมีต่อไปนี้ขอให้พบจบนิพพานสิ่งท้ายขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยขอเทพไทยจงศักดิ์สิทธิ์นิพปาฏิหาริย์ขอชีวีทุกท่าน จงหลุดพ้นจากหมู่มารขอให้ผ่านเข้าสู่กระแสนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเถิดครับ นิพพานะปัจโยโหตุอนาคเตกาเลครับโดยกับผมธรรมาพิสุทธิ์คำเหลาครับผู้ช่วยประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาดผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลท่าลาดและประธานพลเมืองประชาธิปไตยเครือข่ายรัฐสภาพเชียงนะครับขอกล่าวด้วยคำว่าอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนอย่าป่วยถูกหวยรวยลอตเตอรี่งวดสิมาครับขอบคุณนะสวัสดีครับสาธุสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับ